สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูบูลและครูหญิงนะคะในหน่วย จังหวัดของเรากิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ วันนี้คุณครูนะคะ ก็มีคลิปวิดีโอ จังหวัดของเราสถานที่ท่องเที่ยวมีอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันนะคะว่าจังหวัดของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง จบแล้วนะคะ เราก็ไปเล่นเกมการศึกษาพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ปทุมธานี ถิ่นบัวหลวง เมืองรวงข้าว เชื้อชาวมอญ นครธรรมะ พระตำหนักรวมใจ สดใสเจ้าพระยา ก้าวหน้าอุตสาหกรรม ปทุมธานีมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายประเภท ซึ่งเราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิต ห้า สถานที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง แหล่งโบราณสถาน เช่น วัดโบสถ์ หรือวัดหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ตั้งอยู่อำเภอสามโคกปทุมธานี เดิมเป็นวัดเก่าโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยา ถือเป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง สอง ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ทุกคนอาจจะทราบกันดีสำหรับห้างแห่งนี้ ซึ่งฟิวเจอร์พาร์ครังสิต คือศูนย์การค้าที่โดดเด่นที่สุดในโซนพื้นที่กรุงเทพตอนเหนือ โดยพื้นที่ขนาดใหญ่กว่า หกร้อยห้าสิบ ไร่ ทำให้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเป็นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สาม ดรีมเวิลด์ ถ้าพูดถึงสวนสนุกที่ใกล้กรุงเทพ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงนึกถึงดรีมเวิลด์แน่นอน เพราะที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่เที่ยวสำหรับทุกเพศทุกวัย จะเที่ยวแนวครอบครัว หรือจะไปมันกับเพื่อนก็สนุกได้ทุกแบบ ถือเป็นสวนสนุกที่ใหญ่มาก นี่ยังไม่รวมกับจุดถ่ายรูปสวยๆอีกนะ บอกเลยว่าคุ้มมาก สี่ ตลาดอิงน้ำสามโคก ซึ่งเป็นตลาดน้ำที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นัก เดินเล่นชมวิถีชุมชนริมน้ำใกล้กรุงเทพ ที่นี่มีของกินให้เลือกชิมมากมาย และมีผลผลิตทางการเกษตรที่ชาวบ้านชุมชนตลาดอิงน้ำสามโคกนำมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วย ห้า ร้านกาแฟริมทุ่งนา อำเภอคลองหลวง ปทุมธานี ตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มุ่งมั่นในการสืบสานพระราชปณิธาน ท่ามกลางบรรยากาศกลางทุ่งนา รับโอโซนสัมผัสลมเย็นและความสดชื่น และได้ถ่ายภาพกับมุมโปรดสุดประทับใจบนสะพานไม้ไผ่สุดเก๋ เป็นยังไงกันบ้างคะ
ภาพที่หนึ่งค่ะเด็กๆ รูปภาพลิงค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นพยัญชนะตัวไหนคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ลอลิงนั่นเอง ภาพที่สองค่ะ ภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ภาพทหารนั่นเอง แทนพยัญชนะก็จะเป็น ทอทหารนะคะเด็กๆภาพต่อไปค่ะรูปภาพไข่ แทนพยัญชนะ ขอไข่เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆต่อไปค่ะรูปภาพอ่างค่ะ อ่าต่อไปเด็กๆลองดูซิเป็นพยัญชนะอะไรเอ่ยเก่งมากๆเลยค่ะออ่างค่ะต่อไปค่ะรูปภาพ จาน แทนพยัญชนะ จอจานค่ะเด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ
เด็กดูคลิปกันจบแล้วนะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ